สวัสดีค่ะ Welcome back to MieoGaming กับ strandedaliendawn How to เลือกตัวละคร ตัวไหนดี แล้วก็จะเป็นการแนะนำตัวละครด้วยเท่าที่เรารู้นะคะ ในเกมนี้เนี่ย การเลือกตัวละครที่จะหมายถึง Survivor แต่ละคนลงไปปฏิบัติการให้กับเราในฐานเนี่ย มีเกณฑ์อะไรบ้าง อันนี้เหมือนบอกก่อนว่าขึ้นอยู่กับเราทั้งหมดเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับเราเลยว่าเราอยากเล่นตัวไหน แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ย ควรจะเลือกด้วยว่าแต่ละคนเนี่ยเก่งด้านไหน ต้องมีการ1คุณต้องก่อสร้างไปก่อน เพราะมันต้องสร้างฐานถูกไหม2 attacker ถูกปะ ก็คือต่อสู้ต้องเก่งมาหนึ่งละ3 craft ต้องเก่ง4อาจจะแบบว่า craft อาจจะเก่ง cooking ด้วยก็ได้ อันนี้จะดีมากๆ ก็คือทำอาหารได้ด้วย แล้วก็ craft ของได้ด้วย 4 ก็คือวิจัยแล้วก็สำรวจนะคะ วิจัยหมายถึงว่ามันต้องมีโต๊ะ research ถูกต้องหรือไม่ อันนี้คือสำคัญจริงๆ ต้องเอาคนที่ intellect เยอะๆ ก็คือฉลาดนิดนึงนะคะ ส่วนวันนี้จะแนะนำตัวละครด้วย อันนี้จะเป็นเซตใหม่นะคะ เราจะแนะนำว่าคนไหนเป็นเซตใหม่เซตเก่านะคะ คุณอเลจันโดรนะคะ ก็จะเป็นเซตใหม่ The Broken ก็ดู skill ตรงนี้นะคะ นี่คือ skill Combat ต่อสู้มีอะไรบ้าง เขาสนใจในเรื่องอะไรบ้าง ก็ถ้าสมมติเราเลือกให้เขาสนใจทำอะไรในสิ่งที่เขาสนใจเนี่ย เขาจะดูมีความสุข แล้วก็จะไม่เครียด แล้วก็จะตั้งใจทำ แล้วก็จะทำได้ไวขึ้น แล้วก็ทุกอย่างมันก็จะมีว่าเขาผ่านอะไรมาบ้าง เขาวิจัยค้นพบเป็นไฮโซตระกูลไหนนู่นนี่นั่น มีชนชั้นหรือเปล่าอะไรก็สำคัญกับเกมด้วยว่าเขาจะเข้ากันได้ดีไหม ความสัมพันธ์เป็นแบบไหนนะคะ ส่วนคนต่อไปอัลมา อัลมาก็เป็นเซตใหม่นะคะ ที่เราเพิ่งเห็นที่เป็นตัวละครลับดีกว่านะคะ ที่เราไม่เจอใน part แรกๆเลย อันนี้ก็ Combat 4 อายุ 32 เป็น Combat Medic นะคะ น่าจะเป็นแบบ Medic พวกรักษาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าด้วย อยู่ในกองทัพอะไรหรือเปล่านะคะ อันนี้ประวัติเราไม่ได้พูดถึงมากนะคะ แต่คนที่สำคัญที่เขากล่าวถึงก็คือดร.เบิร์กนะคะ ประมาณนี้ นี่เขาน่าจะรู้เทคโนโลยีเล็กขอโทษทีค่ะ เทคโนโลยี First Aid Kit ก็คือพอเลือกเข้าไปเนี่ย เราไม่ต้อง research First Aid เลย เราสามารถ craft ได้เลย ประมาณนี้ เขาก็จะมี Combat Cooking Healing เนี่ย น่าจะเก่งด้าน Medic เลย หน้าตาเขาแอบคล้ายคนมือชื่อเสียงอยู่นะคะ คนที่3 ป้าแอนเนตซึ่งเราเคยเล่นเขาไปแล้ว เป็นตัวละครเก่านะคะ ประมาณนี้ นี่ค่ะ นี่คือ skill ของเขา ป้าแกจะมี skill ในการพูดปลอบประโลมคนอื่นได้ดีมากให้กำลังใจได้ดีมากนะคะ ถ้าสมมติคุณลงไปเจอในทีมกับสาวๆเนี่ยคุณแพ้เขานะฮะเขาอาจจะได้ผู้ชายคนนั้นไปครอบครองด้วยซ้ำเพราะแก ป้อเก่งประมาณนี้ ต่อไป Baby Bear คนนี้ นี่ค่ะ skill เขาตามนี้เลย อย่างแบบ คุณก็เลือกรัฐที่คุณชอบ หน้าตาเหมือนแวมไพร์เหมือนกันเนาะ ก็เก่งด้าน construct นะคะประมาณนี้ สี่คนไปแล้ว สี่คนต่อไปก็จะเป็นอัลตา อนาสกา อาซาโนแล้วก็ บาจานนะคะ คุณบาจานน่าจะเป็นเชฟนะคะ อายุ 54 ปี โอเค น่าจะรู้พวก leaf plant ต่างๆ หรือเปล่านะคะ แล้วก็หิวเร็วขึ้น เออ นี่ฮะ แต่เขาเป็นเชฟไง เขาก็จะมี skill cooking สูงประมาณนี้ ไม่เอาต่อสู้เลย ไม่เอาก่อสร้างเลยนะจ๊ะ ต่อไปแม่หนูอาซาโนของเรา คนเก่งของเรา คนนี้เพิ่งเล่นไปนะคะ ก็เก่งมากๆ ได้ทุกด้าน เรียนรู้ทุกอย่างไวหมด โดยเฉพาะ crafting แล้วก็ เห็นน้องในช่องบอกว่า สามารถส่งเขาไปทำลายที่พวกกลุ่มเอเลี่ยนได้เลย เขาจะไปทำลายเครื่องที่ไม่ดีต่อเราเนี่ย ได้เลย นางเก่งเรื่อง electronic crafting นะฮะ รู้เรื่องนี้ แล้วก็มี พี่หรือน้องฝาแฝดนี่แหละ ไอคารินะคะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็อนาสกาน่าจะเป็นลูกสาวของใครสักคนหนึ่งนะคะ เยเกอร์ประมาณนี้นะ แล้วก็ยังเด็กอยู่นะ18 ก็ skill ตามนี้เลยค่ะ เลือกได้เลย สนใจเรื่องฟาร์มนะคะ ถ้า skill ฟาร์มก็คุณก็สามารถทำให้เขาไปเลี้ยงสัตว์ได้นะคะ tame สัตว์ได้อะไรอย่างนี้ ต่อไปอัลต้า อัลตา combat เก่งมาก อายุ 30 เป็น Space Pirate อ๋อเป็นลูกเรือเหรอ โอ้ ประมาณนี้ เรื่อง Switch Trade เดี๋ยวนะคะ ขอดู skill คนนี้ก่อนเพิ่งเห็นนะ Every player love to make but for fighting นะฮะ skill พิเศษของเขาคืออะไรวะ เป็นโจรสลัดเหรอ เป็นโจรสลัดอวกาศเหรอหนูอะโอ้ เหมาะกับสายเราเลยสิ แนวปล้นนะฮะ โอเค หน้า combat น่าจะโอเคอยู่ สนใจด้วย โอเคฮะสี่คนถัดไป คนนี้คือคุณแคลร์เป็น assassin นะ นักฆ่า ซึ่งดิฉันได้เล่นไปละ ชอบนางอยู่เหมือนกัน เป็นคนขี้หงุดหงิดง่ายด้วยนะ แต่ก็โอเคฮะ โดยรวมดูดิ combat 7นะฮะ แล้วสนใจมากด้วย สุดยอด นี่คือ skill ของนาง ชาติกำเนิดเป็นคนฝรั่งเศสเนาะ แต่กำเนิดนะคะ ไม่รู้เรื่องพ่อแม่ด้วยเหรอ มือสังหารหญิงนะ Assassin นะคะ นางเก่งเรื่องฆ่ามากเลยอะยิงไวด้วยนะคะ คล้ายๆ skill คล้ายๆคอนเนอร์นะ ยิงเร็ว2เท่าด้วยอาวุธระยะไกลก็คือถ้าให้นางถือ snipe เนี่ยน่าจะไวกว่าคนอื่นเลย แต่ก็คือเหมือนพวกนักฆ่าก็จะเป็นเหมือนคอนเนอร์แหละ ชอบข่มขู่ผู้อื่นเหมือนกันนะคะ เป็นแนวเดียวกันหมดเลยนะ น่าจะสไตล์เดียวกัน ซึ่งดิฉันได้เลือกไปแล้วล่ะ ต่อไปไฮดี้นะคะ คุณไฮดี้ โอ้ คุณไฮดี้เป็น research ฉลาดเก่งอยู่เหมือนกันนะคะ burnout ด้วย ก็คือถ้า burnout ไม่สามารถทำอะไรได้เลยอย่างเงี้ยหรอ cheer up คนอื่นได้ดี โอเค skill การพูดน่าจะดีนะคะ โอเค คนนี้เอาไป research ได้นะคะ ก็แค่ไม่ก่อสร้างแค่นั้นเอง ไอคาริ พี่สาวฝาแฝดของไอซาโนหรือน้องสาวนี่แหละ โอ้ คนนี้ farming ได้ดีนะฮะ ไม่เอาก่อสร้างเหมือนกัน ก็ know รู้เรื่องหญ้า โอเค เจสัน นะฮะ เจสันก็ตามนี้ฮะ เป็น singer เป็นนักแต่งเพลงนะจ๊ะ ประมาณนี้ Combat 2ไม่อื่นไม่ได้เลย เราจะไม่อ่านประวัติโดยรวมนะว่า Spawn Angel Frog somewhere โอเค ต่อไปฮะ 4 คนถัดไปเป็นลิลลี่ แม็กซ์ มอวาดี้ แล้วก็ มูซา อันนี้เซตใหม่หมดเลยนะจ๊ะ อันนี้เป็นแฟชั่นดีไซเนอร์นะคะ โอ้ ถ้าจำไม่ผิดเธอเป็นแม่ของโซลานี่นะคะ เด็กหนุ่มเด็กน้อยแหละ ยังสวยอยู่เลยนะ น่าจะรู้เรื่อง craft แหละ ถ้าเป็นพวกแฟชั่นอย่างนี้นะ เออ เอาไป craft ได้ เป็น vegetarian ไม่กินเนื้อสัตว์นะคะ ก็ดูด้วยนะทุกคนเลือกไป อันนี้เป็น Season Hunter นักล่าเหรอ อ๋อ มีพวกอาวุธได้เลย เก่งเรื่อง combat นะฮะ เออ ประมาณนี้ ต่อไป Max เป็น Engineer ฮะ Crafting ก็เก่ง จริง Engineer ควรจะรู้เรื่องก่อสร้างนะ เป็นพี่น้องของคุณลิลลี่ฮะ คุณลิลลี่ก็เป็น science เหมือนกัน เอามา research ได้ค่ะ คุณลิลลี่นะคะ ประมาณนี้ ต่อไปฮะ อาชิโร่กับลุงรุตแล้วก็ทรี แล้วก็เซลลานี่ อ๋อ นี่ไงลูกชายของมูซานี่ นี่ฮะ skill ทุกคนก็ ลุงรุตก็จะเก่งเรื่องก่อสร้าง เพราะนางแบบว่า เป็นคนงานก่อสร้างที่ retire แล้วนะคะ ประมาณนี้ นี่คือภรรยาของเขาเก่งเรื่องพยาบาล อะไรอย่างเงี้ยฮะ skill healing แต่ไม่เอาต่อสู้นะคะ แล้วเด็กหนุ่มน้อยคนนี้ ก็เด็กอยู่นะ อายุ16เอง ตามสภาพนะคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปฮะ ต่อไปก็จะเป็นคุณเยเกอร์ ซานเดอร์ คาร์เตอร์ แคทเธอรีนา คราวนี้เราเล่นไปแล้วเนาะ นางฟ้าตกสวรรค์คนนี้ก็ป่วนชาวบ้านเขาไปทั่วแต่เก่งเรื่อง craft approve skill ให้คนอื่นได้ด้วย ก็คือคุณไปอยู่ใกล้เขาคุณก็จะได้ skill คนอื่นก็จะได้ skill craft เพิ่มขึ้นนะคะ ประมาณนี้ คุณคาร์เตอร์ อันนี้ก็เก่ง เก่งและรู้ไวนะฮะ แต่ก็อายุเยอะแล้วเนาะ ช้าอยู่ เป็นพ่อของแอดมุนนะคะ นี่ อันนี้ลุงซานเดอร์ อันนี้ก็เป็นนักล่าสมบัติที่ไม่มีชื่อเสียงนะคะ ชื่อไม่ดีด้วยแหละ ประมาณนี้ ก็ซวยนะคะ จริงๆตอนเลือกเราไม่เลือกเขาไป แต่บางทีเราไปเจอเขาเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเราจะรับเขาไม่รับเขาเข้าทีมหรือเปล่าประมาณนี้ คุณเยเกอร์ก็เป็นนี่ รัสเซีย Aerospace Force นะคะ รู้ประวัติเขาไว้ก็ดี รู้ไว้ใช่ว่า เป็นพันเอกเลยเหรอเฮ้ยเรา ตำแหน่งสูงแล้วเราอะ ประมาณนี้ฮะ ก็ skill ก็นั่นแหละ ฟาร์มไม่เอาเลยนะคะ ต่อไป เซตนี้ คอนเนอร์รู้จักแล้วเนาะ เซตเก่า ก็จะไม่พูดนะคะ นะ คล้ายๆกับยายคนเมื่อกี้เลยที่เราเจอน่ะ แคทเธอรีน ไอ้ยายแคลร์นะคะ เก่งเรื่องต่อสู้ก็มีปัญหาด้านอื่น คนนี้เป็น คอนวิกส์หรอ มันคล้ายๆหุ่นยนต์เลยนะพวกนี้นะ เนาะ แล้วก็เผื่อเจอนะคะ combat เก่งมาก โอ้ น่าจะโหดอยู่นะคะ เดี๋ยวขออ่านประวัตินิดนึง อยากรู้นะคะ โอ้ เหมือนนักโทษเลยคนเนี้ย เหมือนเป็นนักโทษนะคะ เดี๋ยวต้องไปดูประวัติ แดเนียลก็รู้อยู่แล้ว แดเนลล่านะคะ แดเนลล่าเหรอ คนนี้เป็นคนใหม่ที่น่าสนใจ อายุ 19เธอสามารถทำให้สัตว์ร้ายยอมจำนนต่อเสน่ห์เลยเหรอ จริงเหรอ โอ้ ประเด็นไม่กินเนื้อสัตว์ แล้วก็ ร่างกายคือ ไอ้นี่ไวมากนะคะ เป็นลูกของเจสสิก้า โอเค ต่อไปคุณเดวิด ไปไหนละ เดวิด เดนิส วิลเลียม นี่ประมาณนี้ทุกคนก็จะประมาณนี้ คุณก็เลือกได้เลย คนนี้เป็น Survivor Expert ถ้าทางจะเก่งน่าดูเลย Interest ใน Helene นะคะ วิลเลียม อันนี้คือดร.เบิร์กนะคะ ที่พูดถึงบ่อยๆ ดร.เบิร์กเป็น น่าจะเป็นคนสำคัญอย่างหนึ่งพอๆกับแจ็คใน part เลยอ่ะ เป็น leader นะคะ เขาน่าจะเป็น leader ของทุกๆคนเลยแหละ เอาจริงๆ คนนี้น่าสนใจนะ โอ้ ความเก่งคือสุดยอดเลยนะ น่าจะรู้เรื่องเยอะอยู่เหมือนกัน ส่วนคนนี้ เดี๋ยวขอดูคนนี้หน่อย Learn skill to advance อ๋อ เป็นพี่น้องกับเอมิลี่ ยายเอมิลี่ที่ไฮโซน่ะ ไฮโซคือคนนี้ เอมิลี่ เป็นพี่น้องกัน เป็นลูกพี่ลูกน้องเหรอ หรือเป็นฝาแฝด อ๋อ ต่างแม่ เป็นพี่น้องต่างแม่ ไม่น่าถูกกันหรือเปล่า น่าสนใจนะคะ คนกลุ่มนี้ มันจะพูดถึงเซตเก่านะ เซตเก่าก็เหมือนเดิมฮะ เราเล่นกันไปเยอะแล้ว อันนี้เซตใหม่นะคะ เอมมานูเอล กราเบรียล เฮเลเน่ โอเค เฮเลเน่ก็จะน่าจะเก่งเรื่อง healing เหรอ Elegante เหรอ แปลว่าอะไรวะ ผู้ตัดสินเหมือนพวกนางแบบอะไรอย่างเงี้ยปะ เป็นนักวิทยาศาสตร์โอเค มีความสุขทำให้คนอื่นมีความสุขตอนเล่นดนตรี คุณเอมานูเอลเป็นคาสโนวาจ้ะ ไม่ไร้ประโยชน์มาก อย่ามันมา อย่าให้มันเจอนะ น่าจะสร้างปัญหาให้กับผู้หญิงหลายๆคนอยู่ ต่อไปก็คุณฮอลฮอตอ่านชื่อไม่ออกนะคะ เดี๋ยวไปอ่านเลย เดี๋ยวคุณคนนี้อ่ะอัลมอนก็คือเป็น professor นะคะ มีความเก่งอยู่เหมือนกัน Shiny Rocks โอเค อันนี้พวกนี้เรารู้แล้ว โจ๊กเรารู้แล้วนะคะ คาทีน่า คิง อันนี้ก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ลาล่า ลูคัส น่าสนใจอยู่เป็นเชฟนะคะ ลูเทอร์ ลูเทอร์เป็นใครอ่ะ น่าสนใจ ต่อสู้น่าจะเอาเรื่องอยู่นะคะ คนนี้น่าจะเหมือนมากิ หรือเปล่า แต่ learn skill น่าจะแตกต่างจากมากิอยู่นะ <laughs> น่าจะมีประโยชน์มากกว่ามากินะคะ น่าจะใช้ได้ คนนี้ ส่วนคริสตาเราเล่นให้ดูแล้ว นัทยา น่าจะ Ambassador The Ambassador น่าจะมีชื่อเสียงนะ คนนี้ famous อยู่ ส่วนคนอื่น เอมิลี่ เอาให้ดูแล้ว เหมือนชนชั้นสูงน่ะ พวกยุโรปโบราณอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ เอสเตบัน ก็ประมาณนี้ Cooking Farming ได้อยู่ ส่วนลุงทวิตตี้ เราเล่นให้ดูแล้ว ไปดูได้ ย้อนหลังให้ดูได้ วิกเตอร์นะฮะ วิกเตอร์เป็นเทรนเนอร์ ร่างกายน่าจะแข็งแรงอยู่ ดู physical 6 เลยจ้ะ combat น่าจะเอาเรื่องอยู่ คนนี้โอเค ดร.จิลเลียน เราเจอไปแล้วนะคะ part นั้น ทั้งหมด โอเค โดยรวมแนะนำตัวละครแบบใหม่ให้แล้วนะคะ ก็ถ้ามีคำถามอันไหนเฉพาะเจาะจงของตัวละครใน Stranded Alien Dawn ก็คอมเมนต์มาได้ อยากถามอะไร อยากรู้อะไร คอมเมนต์มาได้เลย เราจะทำคลิปตอบให้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย แล้วเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย